เพราะมากเพราะมาก
เนาะยังยิ่งฟังกี่ครั้งก็ยังเพราะอยู่เหมือนเดิม
ใช่ แต่ว่าตอนนี้นายกันเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่งอย่างเดียวตอนนี้เขาเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างคือเขาแต่งเพลงด้วย
อ๋อ เป็น New release single ใหม่ของเขานั่นเอง
ใช่ครับซิงเกิลนี้แต่งเองด้วยแล้วก็เพราะมากด้วยนะครับผมพิมพ์ไว้ในใจ
ค่ะ แล้วก็ตัดมาเป็นท่อนฮุกปล่อยมาเป็น New release single ให้ฟังไปก่อนค่ะ
StarClub New Release ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด เพลงที่กันนภัทรโชว์ฝีมือแต่งเองร้องเองกับพิมพ์ไว้ในใจ
ว่าฉันนั้นรักเธอให้ฉันละเมอหาถึงเธอทุกอาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้
ติดตามมิวสิกวิดีโอพิมพ์ไว้ในใจ ได้ที่นี่เร็วๆนี้
เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะเอามาให้ฟังอย่างเต็มเพลงแน่นอน
ใช่ครับผมสัญญาเกี่ยวก้อยสัญญาไว้เลยว่าจะเอาเพลงพิมพ์ไว้ในใจมาให้ฟังแน่